เล็กตื่นได้แล้วลูกสายแล้วนะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่
คือว่าเล็กก็เรียนจบป .หก แล้วนะลูกแม่ว่าเล็กออกมาทำงานช่วยแม่ดีกว่าไหมเพราะว่าแม่ไม่มีเงินส่งลูกเรียนนะลูก
จ้าแม่เล็กจะออกไปทำงาน แม่จะได้สบาย
โอ้ยลูกเอ้ยบ้านเราก็มีอะไรจะกินเนาะเราก็ต้องปลูกผักปลูกหญ้ากินนะลูกเอ้ยนาเราก็มีแค่นี้แล้วก็ทำกินกัน เอ้ยเราก็มีทรัพย์สมบัติแค่นี้นะลูกนะลูกก็ต้องขยันอดทนมุมานะเอานะลูกนะ
ถึงเราจะมีเท่านี้ เล็กจะขยันอดทนมุมานะ ชีวิตเราต้องดีกว่านี้ให้ได้
เก็บใจเอาไว้รอดีๆ อีกปีสองปีพี่ก็รวย ทำงานหาเงินไม่ก็หวย ถ้าหากไม่สวยจริงๆ เก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อน จะให้น้องนอนนับเงิน จะทำให้เธอรวยจนขาดมันคงไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอนนี้รู้ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวเชื่อใจไว้ใจพี่ก่อนได้ไหม แล้วรักกันต่อไป รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้
และแล้วเราก็มีธุรกิจร้านกาแฟเป็นของตัวเอง นี่ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งสินะที่เราประสบความสำเร็จ ฮึฮึ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีมาให้ทุนการศึกษาแก่ นักเรียนที่เรียนดีของทางมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ก็ขอเชิญคุณเล็กขึ้นมามอบรางวัลให้กับนักศึกษาเรียนดีค่ะ ค่ะขอเชิญคุณเล็กถ่ายรูปร่วมกับนักศึกษาค่ะ
เอ๊ะ เราจะทำธุรกิจอะไรดีนะ หรือเราจะไปหาซื้อที่ดินเก็บไว้ เผื่ออนาคตที่ดินผืนนั้นจะสร้างมูลค่ามหาศาลให้แก่เรา อ่ะ ลองดูละกัน
คุณเล็กเป็นไงบ้างคะที่เมื่อกี้พอใจไหมคะ
ได้มากครับ
คุณจะตัดสินใจซื้อที่ของดิฉันเลยไหมคะ
ซื้อเลยครับ
งั้นเรามาตกลงเซ็นสัญญากันดีกว่า
ให้คุณเล็กเซ็นตรงนี้
คุณแก้วเซ็นตรงนี้ เรียบร้อยนะคะ
นี่เป็นเช็คเงินสดนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะเราหวังว่าโอกาสหน้าคงได้ร่วมงานกันอีกนะคะ ส่วนอันนี้เป็นโฉนดที่ดินนะคะสำหรับพื้นผืน ที่ซื้อมากันเมื่อกี้ ขอบคุณมากค่ะคุณเล็ก
ฮัลโหลนัท เออคือตอนนี้มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเว้ยอยากทำธุรกิจมากแกสนใจมาทำธุรกิจกับฉันปะ หรอเอองั้นไม่เป็นไรงั้นถ้าสนใจก็โทรมานะ
ขอโทษนะคะ ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อเลยครับ
ดิฉันไอราดานะคะ เมื่อกี้ดิฉันได้ยินคุณคุยโทรศัพท์เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจอะค่ะ ดิฉันสนใจที่จะทำธุรกิจ ถ้าคุณมีธุรกิจอะไรที่น่าสนใจก็ หรือว่าอยากได้หุ้นส่วนหุ้นส่วนเพิ่มก็ติดต่อฉันได้ที่เบอร์นี้นะคะ หวังว่าเราคงได้ร่วมธุรกิจด้วยกันนะคะ ว่ายังไงคะคุณเล็กเรื่องธุรกิจที่เราคุยกันไว้
ผมคิดว่าผมจะทำโครงการบ้านจัดสรรนะครับคุณไอราดาเห็นด้วยไหมครับ
ก็น่าสนใจมากเลยนะคะเพราะเป็นโครงการที่ในโคราชยังไม่ค่อยมีด้วย
ส่วนเรื่องเงินทุนไม่ต้องห่วงนะครับผมคิดว่าหาแหล่งเงินทุนได้ไม่ยากนี่เป็นโครงการคร่าวๆที่ผมร่างมา
ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ อีกสี่เดือนเราสามารถดูไซต์งานได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ งั้นตกลงตามนี้เลยนะคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเล็กสินเชื่อของคุณเล็กอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ รบกวนคุณเล็กเซ็นเอกสารให้ด้วยค่ะ ค่ะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณเล็กถึงไหนแล้วคะเนี่ย อ๋อ ใกล้ถึงแล้วเหรอคะ ค่ะค่ะเราอยู่ท้ายหมู่บ้านนี่แหละค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าวคุณเล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเล็กคะนี่เป็นโครงการบ้านจัดสรรของเรานะคะก็คืบหน้าไปได้สักประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะค่ะคาดว่าอีกไม่นานก็น่าจะเอาเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องตกแต่งลงได้อะค่ะ
ครับ
คุณเล็กสนใจจะไปดูข้างในไหมล่ะคะ
สนใจครับ
อ๋อค่ะงั้นเชิญตามมาดูเลยค่ะเนี่ยค่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะสิ้นสุดงวดงานนะครับ
อ๋อก็คาดว่าสักประมาณสองเดือนนะคะก็น่าจะเสร็จสิ้นนะคะ
งานอีกสองเดือนผมมาดูใหม่นะครับ
อ๋อได้ค่ะ
งั้นวันนี้ขอตัวกลับก่อนนะครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ฮัลโหลแม่ ที่เล็กเคยพูดไว้ว่าสักวันเราต้องดีขึ้น วันนี้เล็กทำได้แล้วนะ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ ยังคงมองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าสีครามความหวัง นำทางฉันใช่หรือไม่ สักเปลี่ยนไปคำตอบอยู่กลางคลื่นลมชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป
เฮ้ยคือขา
โดนหัวเราะ โทษนะคะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
มากเลยค่ะเพราะในโคราชตอนนี้ก็ยังไม่มีโครงการ
ที่จะ ไป